Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ชาวแก๊ง ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเต็ปโยก Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ ผมชนเลนกับ มังกร ในร่างลุงกิวนะ มังกรเพลิง skin นี้ผมว่าแม่งเท่นะ แต่ว่า ทำไมเขาถึงเอามาชนเลนกับผมผมไม่เข้าใจว่ะ หรือว่ามันจะเป็น meta ใหม่ที่ผมไม่รู้ ใช่ไหม ผมว่ามันต้องใช่แน่ๆไม่งั้นเขาไม่กล้าจับมาชนเลนกับผมหรอก มาดิ ไอ้นี่ก็ ต่อจังเฮ้ยไอ้นี่มันเชิงดีเนี่ยผมว่า นั่นแน่ ผมว่ามันมาเพื่อสิ่งนี้ สตันผมแบบรัวๆแล้วผมหลบไง แล้วผมหลบอีกทีนึงเป็นไง แล้วผม โอ้โอ้โอ้ดอกค้างโอ้โหแม่งกูกดปลาดอกแล้วแม่งสตันกูแล้วดอกเพิ่งออก ปลาดอกอย่างนี้ เฮ้ยนี่กูจะปลาดอกไม่โดนเลยเกมเนี้ย กลัวไม่ใช่ละ GM แก้ด่วนเลยครับผมว่าเกมมันน่าจะบั๊กนะ มีเซเนียลปลาดอกลำไม่ได้นะเซเนียลลำไม่ได้นะแต่กิลเดอร์ผมปลาดอกไม่ได้ ปลาดอกแม่งออกข้างตลอดเลยผมว่า GM ควรแก้ด่วนเลยนะครับ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อกูเวล4แล้ว มายิงกูใหม่ดิ เดี๋ยวเรา เก็บ ตัวอะไรวะเนี่ยแมงคามเหรอ เขาเรียกตัวอะไรวะด้วงเหรอเก็บด้วงก่อนนะครับแล้วก็ไปตามต่อมังกรเล็กนะครับผม กิลเดอร์โผล่กลางโอเคครับเรารีบเคลียร์บนแล้วไปเติมเพื่อนดีกว่านะครับผม กิลเดอร์เนี่ยมันก็จะเก่ง late game นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะออกของอะไรนะครับ ถ้าออกของโป๊กก็จะแรงนะ แล้วจังหวะนี้ลงมาข้างล่างครับแต่ไม่มีใครเลยคือกูลงมาทำไมครับฮัลโหล มาตอนเพื่อนจบ fight กูมาทำไม อ๋อเรามาเอามังกรครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย flicker เข้าหัวครับเรียบร้อยหายไปหนึ่งตัวใครโดดมาไม่รู้อี เฮ้ยกูจะปาดอกโดนมั่งเปล่าวะเกมเนี้ยโอ้โอ้ เอาเลย stun ผมเต็มที่เลยครับลูกพี่ ทำไมไม่เอามังกรกันก่อนวะเนี่ย โอ้โห จะบวกโอ้โหทาร่ามึงสุดเกินไปเปล่าวะ ตายกลัวตายนาคอสไปเติมแล้ว ผมไม่ไปนะจริงๆเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับผมแต่ว่าผมไม่ไปไง เราเต็บเราค่อยๆเล่นครับ แต่ว่าจริงๆ ไปได้นะแต่ไม่มีอันตินะครับผม มึงไปไล่ใครไม่ไล่แล้วไปไล่เทนโอ้โห ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมก็ไม่ได้เฉิดฉายสิครับ ตบกิลเดอร์ก่อนเลยลากไปเก็บดอกไม่ไปแต่ว่าน่าจะได้อยู่ ตีธรรมดาก็ได้วะแม่งกูปาดอกไม่โดนเกมนี้ รู้สึกว่าจะว่าวประมาณ700-800 รอบแล้วนะครับ ผมว่า เกม ค่อนข้างจะแหลกนะผมว่าเซิร์ฟมันแหลกว่ะ ปาดอกไม่เคยโดนเลยเฮ้ยอะไรวะน่ะไม่ใช่แล้ว ก่อนเข้า teamfight ทุกครั้งควรจะเคลียร์ เลนก่อนนะครับผมเพื่อ เราจะได้เล่นง่ายนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะหี จะบังอาจมาลาดโอ้ยแล้วทำไมเลือดกูเหลือครึ่งหลอดวะเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วนะ ทรงไม่ค่อยดีไอ้นั่นก็ยิงจังเลย กิลเดอร์เนี่ยมันยิงจังเลยว่ะ แน่ ดูมันทำดูมันทำอ๋อรู้แล้ว ว่าทำไมมันถึงเลือกกิลเดอร์มาชนเลนกับผม นั่นแน่ เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับกูมากเปล่าวะเนี่ย ยิงกูอีกดิ เอายิงกูอีก ไว้ผิดทางไว้กูอยู่ทางนี้ฮัลโหล เอ้ยกูฟิกทำไมวะ ไม่น่าฟิกเลยเสียฟิกฟรีครับ อีทำไมมันโหไม่ใส่ถุงนิ้วแล้วมันเล่นยากวะ ตายแล้วต้องตายแล้ว ตายจริงกูตายเฮียมันไม่ตายแม่ง โอ้โห โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย ขยันยิงซะด้วยนะ คือเมื่อกี้ผมพลาดเองครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจริงผมพลาดจริงจังเลยเมื่อกี้ มึงยิงกูอีกแก กูใช้แกรำคาญมึงนะ ยูเดอร์ ฮัลโหล เอาไปก่อนต่อไปก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆต่อไปก่อน ต้องอันติให้โดนเท่านั้น ไม่งั้นเราจะ โดนลุงกิว เปิดอันติแล้วเราก็จะทำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับผม ใจเย็นใจเย็นต้องหาแบบจังหวะเซอร์ไพรส์นะ แบบชิงคีฟเข้าไปแล้วอันติแปะเข้าหน้าอะไรเงี้ย แปะนี่ก่อนเลยใครวะเนี่ยเทน ตาย ลุงกิวไปไหนครับตามแล้วกูตามด้วยไง แล้วโอ้โหมันจุกอ่ะมันจุกเป็นนะ แม่ กิลเดอร์ตัวนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว ปล่อยไปก่อน เลี้ยงไปก่อนนะครับผมรอของแป๊บ เกมนี้เดี๋ยวมึงเจอไอเทมสูตร ขวาน slow มาดิตัวเวทเยอะเหรอ ตีบูก่อนเพื่อนบวกแต่ตีบูเป็นไงสุดยอดนะ ขอบูเพื่อนสวย เฮ้ยมึงล่อมันออกมาไกลๆหน่อยไม่ได้เลยเพื่อนจะไปกดดันมันอย่างนั้นที ถ้าเพื่อนกดดันอย่างนั้นมันก็ฆ่ามันไม่ได้ดิฮัลโหลรอมันออกรอออกมาสวยครับช็อตนี้ผมแปะ ulti โดนไง ต้องมีคนตายครับหายไปแล้วหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ ทำไมล้ำมั่วแบบนี้ครับแต่ว่ายังได้อยู่นะครับผมปาดอกเข้าหัวอย่างนี้ไม่น่ารอด triple kill ไปแบบงงๆครับเย็ดเค ล้ำมั่วแต่กลับมาได้นะ ขวาน slow ผมมาแล้วเดี๋ยวมึงรู้จักฮัลโหล เฮ้ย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 ไวโอโดนแล้วเพื่อนช่วยไวโอก่อน ทีมกู ประยัดกันอยู่แต่ล่างโอ้โหเรียบร้อยไวโอกูไม่รอด บังอาจลุมเหรอลุมไวโอเหรอ ไปไหนครับลูกพี่เทนเดินไม่ออกทีท่าหนืดหนืด เอ้ยเอ้ยยาแม่งกระโดดข้ามดอกเฮ้ยมันกระโดดข้ามดอกได้ด้วยวะไม่ใช่แล้วผมว่า เกมแบบนี้ไม่ไหวนะ เปล่าหรอก ผมปาออกข้างอะมันเลยไม่โดนนะผมก็อ้างไปเรื่อย เอ๊มันกระโดดข้ามดอกผมไม่ได้ไงวะ เทนตัวนี้แม่งไม่ธรรมดาแล้วผมว่าแม่งต้องมีพลังงานบางอย่างนะครับผม ชิ้นต่อไปออกเป็นอะไรดี ขึ้นทอยหรือว่าไกอาดีนะ ไกอาก็ดีนะเลือดเด้งลาดไปดิเนี่ยลาดไปเลยเป็นไง กูไม่ให้ ไม่รู้ใครตีกูเห็น คีปจะตายกูตีคีปก่อนนะ นาคอสตัวนี้ไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ มันก็ยังหนีเราได้อยู่ดีนะ ไอ้ถ้าเจอแบบพี่ๆเนี่ยมันเข้ามาป่าต้นมันก็ออก สวัสดีครับลูกพี่เทนลูกพี่เทนไม่ถ่ายกูอันติไปก่อนเลยตายเดินเดินหนืดดิฟิกเกอร์เอ้ยโอ้โหแม่ง เทนแม่ง ไปต่อครับผมแล้วผมยังอยู่ผมนึกว่าผมฟิกโดนแต่ผมกดไม่โดน flicker สวยครับถือว่า save flicker ไปได้ จังหวะนี้ยังไงเหมือนเพื่อนจะต่อแล้วผมมี flick นะครับ ulti ผมมาแล้วยังไงต่อครับผม เคลียร์เลนครับไม่ต้องทำอะไรกลับมาเคลียร์เลนก่อนเดี๋ยวค่อยบวก
ฝีปากของท่านช่าง
ไปแบบใจเย็น แต่ว่าเราน่าจะจบได้แล้วนะ แต่จริงๆมันควรจะเปิดป้อมข้างก่อนนะครับผมจะเล่นง่ายนะ เอาเป็นไกอาร์นะครับเพราะว่า เราเหนียวอยู่แล้วตอนนี้เกมเรานำไงนำขาด ไกอาดีอย่างหนึ่งเวลาเราแบบลำนานๆเงี้ยเลือด passive ของเกาะเนี่ยมันจะเด้งตลอดนะครับ สวยเฮ้ยโอ้โหมัน bug อีกแล้วครับผม ทำไมดอกช่างทำกับข้าได้อย่างนี้ข้าไม่เข้าใจเลย คือมันเฉียวหัวนิดนึงมันก็ควรจะโดนหรือเปล่าแล้วทาร่ากูแตกโอ้โห กระโดดมาสิครับลูกพี่นาคอสเดี๋ยวผมจะส่งพี่ไปคุยกับลากมะม่วงเองฮัลโหล คีโมไหมสุดยอดแล้วผมอะ คีโมแบบ top เซิร์ฟอะครับ ผม top เซิร์ฟนะคีโมอะ แต่ว่าผมว่าผมโม้แล้วมันก็ยังมีคนโม้ยิ่งกว่าผมอีกว่ะเว้ย แต่ว่ามันก็เรียกสีสันของเกมอะครับ นะไม่โดนนะไม่โดนนะตอดกูจังเลยนะต้นเกมอะ เอาโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เจ้าเปื้อเปื้อไงจุกหลบไปก่อนมันมาเยอะต้องถอยละกูอยู่คนเดียว รอดีๆซีซีเขาเยอะนะครับใจเย็น
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
ถ้าโดน stun ตัวเดียวนี่คือไถยาวๆคือกูหมุนแบบหัวนี่ขึ้นแบบ อมยิ้มอะบนหัว เทนเปิดแล้ว เราก็เปิดสิครับเทนเปิดแล้วเราก็เปิดสิเปิดต่อเลย เดินไม่ออกหรอกเจอขวาน slow เข้าไปมันเดินไม่ออก ใครที่ไปเปรี้ยวตายหมดอะ ลำแล้วยังลำอยู่ ลำอยู่นะครับผมแล้วผมยังไม่ตาย ไปอีกตัวนึงตายแล้วฟิกตามไปเลยเดินไม่ออกเดินไม่ออกครับผมหมดที่ไปดิ เป็นไง ไอ้พวกตัวเวทมัน ตัวเวทแล้วแบบมี skill หนีมันต้องออกเหียวกะนะครับ เราก็จะได้กันเวท100นะ แล้วก็ เราตีถ้าเราโจมตีปกติเนี่ยทีมตรงข้ามมันจะเดินช้านะ แล้วก็ เดินช้าอย่างเดียวแล้วก็จะเพิ่มความเร็วให้เรา10นะครับผม ไอ้พวกที่มันใช้ skill แล้วเรา slow นะ ตรงนี้มันก็อาจจะมาช่วยทดแทนได้นิดนึงนะ ก็เอาเป็นว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1ติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ